เป็นเอ่อ balance กันเจอกันตรงกลางครับผม แต่ว่าก็จะค่อนข้างเอียงไปทางฝั่งนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าโอ้เลือกได้ บอกว่าฉันร้องเพลงนี้ได้เออจะร้องได้นิดนึงนะโอเคได้ไปเลยเลือกเพลงนี้เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับชีวิตผมก็อาจจะมีทางเลือกเอ่อ
เหลือน้อยเหรอ
เดินตามเขา
คือจริงๆเราเลือกแต่ว่า
คนตัดสินใจ
โดนปัดตก
ตัดสินใจ
ใช่ใช่ครับหลายๆเพลงโดนปัดตกไปครับผม
อ่ะใช่
จริงๆปางเลือกเพราะเลือกเลือกเขาเลือกจากอะไรเลือกจากชอบฟังหรือว่าอินในช่วงนั้น
คือจริงๆส่วนหนึ่งเป็นเพลงที่บางชอบอยู่แล้วด้วยแล้วเราก็รู้สึกแบบอยากร้องเพลงนี้มานานแต่ว่ามันต้องมีคู่มาร้องด้วยไง
เออใช่ แล้วเขาร้องได้ทั้งเพลงไงผมอาจจะไม่ได้ร้องร้องไม่ได้ทั้งเพลงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เออ
เขาก็แค่บอกว่าเออฉันร้องได้ทั้งเพลงเธอไปฝึกมาแล้วกัน งานหนักเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเพลงเพลงรักมันร้องง่ายขึ้นหรือเปล่า
ไม่นะฮะเพลงรักร้องได้อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับผม
<laughs>
ใช่ครับผมเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยไปก็ชื่อว่าคนที่โชคดีกว่า
ไอ้เขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาโปรโมทเพลงหน่อยเขาเพิ่งปล่อยเพลงใหม่นะคะ
เออพี่ๆช่วยหน่อยนะ อยากเป็นศิลปินที่มีเพลงฮิตกับเขาบ้าง
<laughs>
ใช่ก็คือปกติไปทำเพลงคนอื่นแล้วดังกันหมดเลยมีเพลงตัวเองทำแล้วไม่เคยดังเลย รบกวนหน่อย
อ่ะเป็นไงบ้างพี่อาร์เพิ่งปล่อยข่าวเมื่อเช้าเลย
อ้าวเรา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 
ใช่ก็คือเป็นเป็นเพลงที่ผมปล่อยกับค่าย Love is Entertainment เป็นครั้งแรกนะครับผมเพลงแรกชื่อเพลงว่าคนที่โชคดีกว่า มันเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่าเออเราพยายามทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเกิดความสุข อยากให้เขามีรอยยิ้มในทุกๆวัน แต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำให้เขาเนี่ยมันเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ยสิ่งที่เขามอบกลับมาให้เราเนี่ยโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรนะมันกลับทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราถึงกลายเป็นโชคเป็นคนที่โชคดีกว่าจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือมันก็ inspiration มาจากใครหลายๆคนผมพูดเลยแล้วกันนะ
อ่ะข้างข้าง
อ้า
เดี๋ยวนะไอ้ที่เล่าอ่ะเล่าให้ถึงให้ฟังหรือเล่าให้คนดูฟัง
ไม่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 คือผมอะพูดอยู่แล้วในแต่ละครั้งว่าผมอะ inspiration มาจากใครหลาย ๆ คนใช่คือเพลงเนี้ยคือคนอาจจะมองว่าเอ้ยผมแต่งให้เขาคนเดียวหรือเปล่าแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ผมอยากจะให้มัน relate กับคนเยอะๆผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเออเรารู้สึกว่ามันเกิดจากความรักเล็ก ๆ น้อยๆที่เรามอง
อืม
มองเห็นกันก็พอผมแค่รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเป็นความสัมพันธ์ของพ่อกับแม่ก็ได้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของแม่กับลูกก็ได้เพราะว่าวันหนึ่งแม่เราเลี้ยงลูกมาเพื่อที่จะให้เรารู้สึกว่าแบบลูกเราอะเป็นคนที่แบบ
อืม
เป็นอยากให้ลูกเรามีคนที่มีความสุขที่สุดบนโลกใบนี้ แต่ในระหว่างทางที่แม่เลี้ยงเราไปเรารู้สึกว่าโหทำไมรู้สึกดีจังเลยทำไมถึงมีเขาอยู่บนโลกใบนี้ด้วยอะไรเงี้ยประมาณนี้ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนที่ได้แบบได้ฟังเพลงเนี้ยได้แชร์ moment กันต่อว่าคุณรู้สึกกลับกลายเป็นผู้ที่โชคดีกว่ายังไงอะไรประมาณนี้
อ่ะคุณข้างๆยกดีกว่ายังไงคะ
อ่า
ใครโชคดีกว่ากันใครโชคดีกว่ากัน
ไม่คือตาตามความหมายเพลงเขาจะอาจจะหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่าฉัน
หมายถึงว่าอยากจะทำให้คนเนี้ยกลายเป็นคนที่โชคดี
แต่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 ทำไมคะ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่โชคดีกว่า ที่ได้ทำให้อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แปลกนะก็มีกี่เพลงก็จะแต่งอิงกับชีวิตจริงตลอดเวลาทั้งคู่เลยเนอะ
มันเป็น inspiration รวมๆครับผมใช่แต่คือมันตั้งต้นมาจากเรา มันตั้งต้นมาจากเราว่าคือเรื่องเนี้ยมันมันสิ่งที่ชัดเจนมากกว่าคือผมแค่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยผมแต่งมาจริงๆแล้วสำหรับเป็นแฟนคลับโดยเฉพาะเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพเขาเหล่านั้นเวลาเหมือนผมตั้งใจทำผลงานออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วก็รู้สึกว่าโหพอเขาได้เห็นผลงานเราเขารู้สึกว่าผลงานของเรามันดูมีคุณค่ามากเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมผลงานเรามากๆเราก็เลยรู้สึกว่าโห มันเป็น moment ที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจจะไม่ค่อยได้มีใครได้รับ moment เหล่านี้เลยรู้สึกว่าตัวเองกลับกลายเป็นคนที่โชคดีกว่า
แต่ moment เมื่อกี้เหมือน
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกันแล้วต่างคนต่างโชคดียังไงที่มีกันและกัน
อ่าเอาละ
อ่
นี่ก็นี่นี่ก็
เอาละ
ประมวลตรงนี้อยู่
feel feel แปลกๆแล้วพิมพ์คำถาม
ยังไงก่อนยังไงก่อน
เอาแต่แต่เอาแต่ moment เมื่อกี้เหมือนมุงลงเราลงเลยนะ
อ๋อ
เออ
อ่าที่ฟังก่อนเออโชคดีที่มีเขาดียังไง
โชคดียังไงอะคะคือปังว่าจริงๆอย่างที่ปังเคยพูดปังไม่ได้ต้องการอะไรเยอะหมายถึงว่าเออแค่แบบอยู่ให้กำลังใจกันในทุกๆวันเวลาเราเจอเพราะว่าชีวิตคนเราปังว่ามันไม่ไม่ไม่มีทางที่จะมีความสุขในทุกๆวันเนาะมันก็จะมีวันที่ดีวันที่แย่แต่แบบเออถ้าวันที่เรามีความสุขเราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขาวันที่แย่เราอยากหันไปเราก็อยากเจอเขาแค่นั้นมันก็รู้สึกว่าหุยโชคดีจังที่เราแบบไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ก็เป็นแบบนั้น
ก็เป็นแบบนั้น
อ่ะยังไงคะคุณ
ครับผม
คุณโชคดีกว่ายังไงคะ
หมายถึงผมโชครู้สึกโชคดีกว่ายังไงที่ได้ทำให้ให้เขาหรือว่าผมรู้สึกโชคดีกว่ายังไงกับทุกคน
เออ <laughs>
อ่าผมโชคดียังไงที่มีเขาผมรู้สึกว่ามันก็มันก็ดีตรงที่เป็นคนที่คอย support เราแล้วก็เป็นคนที่เข้ามาคอยจัดการชีวิตเราอะไรเงี้ย
แปลกๆอ่ะ
หมายถึงจัดการชีวิตเรา
ยังไงชีวิตมันยุ่งยาก
แปลก
หมายถึงว่าจัดการชีวิตเราให้มันดูมีระเบียบมากขึ้น ดูแบบว่าเออสามารถพูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่องแล้วก็สามารถแบบเออบอกเป็นคนเป็นเหมือนคนที่คอยแนะนำว่าเออสิ่งนู้นดีสิ่งนั้นดีอะไรอย่างเงี้ยเราลองแบบว่าทำแบบนั้นแบบนู้นไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เหมือนเป็นคนที่คอยตะล่อมตะล่อมให้ผมทำสิ่งเหล่านู้นเหล่านี้ต่อ
เดี๋ยวบางที่ขยายดูแล้วเข้าไปจัดยังไง
ๆคล้ายๆแม่เนาะ
ไม่ใช
เออเราเข้าไปเราเข้าเราเข้าไปยังไงทำให้เขาเป็นระเบียบเรียบร้อยยังไง
่
ไม่มันเหมือนแบบเราเราแบบอยากแนะนำสิ่งดีๆให้เขามากกว่าหมายถึงว่าเอออยากแบบอยากช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องจริงๆเขาก็ช่วยเหลือบางเยอะแล้วบางก็เลยเหมือนแบบเอออะไรที่เราแบบมีความรู้หรือว่าแบบมีอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาทำแล้วเขาน่าจะมีความสุขอยากให้เขามีความสุขแหละจริงๆแล้วอืม
ใช่ เป็นผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน
เวลาเขาแนะนำมาเรามีเอ๊ะบ้างไหม
<laughs> เห็นไหมเหมือนแม่เลยงงมาก
เออเรามีเอ๊ะบ้างไหมโอ้
ไม่เอ๊ะหรอกคือคือจริงๆแล้วเรา
ไม่เอ๊ะเลยเหรอไม่กล้าเอ๊ะ
ไม่ใช่เราไม่กล้าเอะนะคือผมบอกแล้วผมยืนหนึ่งอยู่แล้วผมไม่สามารถมีใครทำอะไรผมได้
ว้า
ครับผมอ่าผม <laughs> ครับคือถ้าถามว่าเราเอะบ้างไหมเราก็บอกอุ้ยตอนแรกเราก็จะรู้สึกว่าเออถ้ามันเข้ากับชีวิตเราแล้วมันทำให้ชีวิตเราดีเราก็โอเคนะ ใช่
แต่เพื่อนๆคุณบอกว่าจากคนที่ไม่เคยยอมใคร
ครับ
เออเขาล้มแชมป์ไปเรียบร้อยแล้ว
จริงมะเนี่ย
เออ
ผมก็ยังไม่ยอมอยู่นะ
เราเอ่ยชื่อเราเอ่ยชื่อเพื่อนได้เลยนะ
ใครครับ
โอ้โห
ใครครับ
ไอพาลิสเจเจ
โอ
พยานเยอะมากเลยนะคุณ
ไอ้สองค้นนั้นมันเด็กเลี้ยงแกะใช่อย่าไปเชื่ออะไรมันมาก
อย่างนั้นถามคนเลี้ยงแกะ
โธ่ ครับ
แกะโดน
ครับจริงๆก็ก็ก็ผมยังยืนยันอยู่คำเดิมครับว่าผมก็ใช้ชีวิตของผมไปโดยที่ผมเป็นคนที่ไม่ได้ก็เป็นคนข้างรักกลางๆแล้วกัน
โอโอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับผมคือคนชอบบอกผมว่าถ้าจะเต็มแบบเต็มสิบผมให้เท่าไหร่ผมก็จะให้ประมาณหกอะไรเงี้ยแต่คนก็จะชอบจับตามองว่าเออมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่
หกของเราไม่เท่ากันว่างั้น
ครับ ประมาณนั้นมั้งครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
อีกเรื่องนึงทำไมคู่รักเราปีนี้ก็ไปทะเลกี่รอบ
เฮ้ย
ไปบ่อยมากเลยนะทะเลอ่ะล่าสุดก็ไปมา
เพิ่งไปมาเพิ่งไปทะเลมาใช่
สองรอบสองรอบปีนี้เพิ่งสองรอบเองที่จริงแล้วเอ่อผมเคยพูดกับเขาว่าสิ่งที่ผมอยากจะเปลี่ยนแปลงในปีนี้คือผมอยากจะเปลี่ยนแปลงคือผมอยากจะหวงเวลาการทำงานให้น้อยลงหมายถึงผมรู้สึกว่าปีที่แล้วผมมีสล็อตเวลาหรือว่ามี
ใช่
schedule ที่จะต้องทำแล้วมันบีบตัวเองมากๆเลยจนทำให้เราไม่สามารถลากิจไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้ถึงแม้ว่าครอบครัวเราหมายถึงว่าเราจะไปเที่ยวกับครอบครัวเราเรายังไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมสัญญากับเขาแล้วก็สมผมก็พูดกับครอบครัวไว้ด้วยว่าแบบปีนี้ผมจะหวงเวลาการทำงานของผมให้น้อยลงแล้วก็มีเวลากับคนในครอบครัวผมให้ได้มากขึ้น
อืมหรือว่าเป็นเพราะเป็นเขาเราเลยต้องให้เวลากับเขา
อ่าผมให้เวลากับเขาอยู่เสมอนะครับผมใช่ห้าห้านาทีผมก็นับใช่
เออ
ครับผม
อ่ะเป็นไงบ้างปาพอเขาปรับเปลี่ยนมาขนาดนี้มันติ๊กเพิ่มให้มั้ย
<laughs> ไม่เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ day one ค่ะหมายถึงว่าเขาเขาพยายามอุ้ยนี่แปลกๆนะสัมภาษณ์นี้มันแบบเหมือน
ถ้าเราตอบธรรมดามันจะไม่แปลกพอเราทักมาปุ๊บมันดูมันดูมีอะไรจะเพิ่มให้พี่
อ๋อ
คือจริงๆเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาจะชอบหาเวลาแบบเล็กๆน้อยๆแวะมาหาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ช่วงวันแรกเชียร์มวยกันยังไงวันนี้ก็ยังเชียร์มวยกันเหมือนเดิมนะครับผมอ่าโอเค energy ดีครับเลิศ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 
ไม่ไม่ไม่มีบวกมาเลยเหรอ
อะไรนะครับ
พ
อ๋อไม่เขาน่ารักอยู่แล้วน่ารักขึ้นทุกวัน
พลังงานไม่มีบวกมาเลยเหรอ
อ่า
คือให้เต็มสิบมาตลอดก็เลย
ให้เต็มสิบมาอยู่แล้วนำทุกคนมาหมดเลย
อ่า
พอใจยัง
ทะเลถามว่าทะเลไปกี่คนเห็นไปกันเป็นครอบครัว
<laughs> ไปกับครอบครัวเข
ใช
ใช่แต่เหมือน
่
า
มีสองคนในทะเลอ่ะ
มีพ่อแม่ผมด้วยฮะ
เอาเหรอก็เห็น
มีพ่อแม่ผมด้วยแล้วก็น้องสาวผมด้วยฮะ
ก็กว่าจะเลื่อนดูรูปรวมอ้าวอยู่รูปที่เจ็ดแล้ว
ผมยังไม่ได้ลงเลยนะฮะว่าผมไปทะเลคุณ
มีคนเขารวมภาพมาแบบโอ้อ้าวอ๋อไปกับพ่อแม่เลื่อน
อ๋อ
ใช่
ตั้งนาน
ชอบใส่ใจไงคนไทยชอบใส่ใจ
เป็นคนไทยทุกคน
คน
ตรวจบัตรประชาชนได้
คนไทยชอบใส่ใจ ครับผมประมาณนี้ก็ไปกับครอบครัวด้วย
เหมือนตอนนี้คนก็ชมว่าคู่เราเป็นคู่รักที่แบบลงตัวสุดๆอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับผม อ่า ลงตัวได้นะครับผมแต่อย่าทำให้ผมรู้สึกกดดันกันนะครับผม ใจเย็นนะครับผมก็รู้สึกดีครับที่มีคนคอยให้พลัง positive กับเราแล้วก็มีคนคอย support เรามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถึงรวมถึงตัวผมแล้วก็รวมถึงตัวเขาด้วยก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่เออเอ็นดูความน่ารักของเราสองคนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ อ่า
อยากมีแฟนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริงมะเนี่ย คือเขาเนี่ยจะเป็นคนคอยพูดอยู่ตลอดนะว่าเขาสนับสนุนเพราะว่าเขาอยากจะได้เห็นเขาชอบเห็นคนมีความรักที่ดีครับ
เออใช่คือจริงๆอ่ะจริงๆรู้สึกขอบคุณมากๆที่ทุกคนเหมือนแบบ
support เนาะ
เออ support ความรักของปรางแต่ปรางรู้สึกว่าจริงๆอย่างหนึ่งที่ปรางอยากแบบให้คนได้เห็นสิ่งดีๆเหล่านี้เพราะปรางอยากให้คนเชื่อมั่นจริงๆอ่ะว่าแบบความรักดีๆมันมันมีอยู่บนโลกจริงๆมันมันมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆถ้าแบบคุณแบบรักตัวเองมากพอแล้วก็แบบ เข้าใจตัวเองแล้วก็เจอคนที่ถูกต้องที่สุดอะไรประมาณนี้
คุณอาจจะเสียใจร้องไห้มาหนึ่งร้อยครั้งเพื่อคนคนหนึ่งนะครับผม
เออ อะไรอย่างงี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้เขินที่จะแบบแชร์
ใช่ครับผม
moment กับเขาอะไรอย่างเงี้ยพยายามทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดอะไรอย่างเงี้ยอืม